มาแอบดูไก่บ้านคุณยายเกาะ ทำที่ให้นอนเขาไม่นอนค่ะ ทำเล้าไก่ให้คอกไก่ให้อย่างดีเขาไม่อยู่ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้ขนาดไก่เริ่ม ไก่ที่รอดตายแล้วเขาก็ มาคือรอดตายหนึ่งตัวแล้วเขาก็มีตัวเมียมาอยู่ด้วย ภายในปีกว่าเนี่ยเขาก็ ออกลูกออกหลานมาประมาณห้าสิบแล้วค่ะ เต็มเลย เริ่มแล้วค่ะ มี ออกแม่แผ่ลูกมา กำลังเริ่มเยอะค่ะ ตัวนั้นก็ขังเอาไว้สองโจ้นใหญ่ๆ รู้จักไก่โจ้นใช่ไหมคะ อ่าเริ่มเยอะ ทำที่ให้นอนเขาก็ไม่นอน เขาก็จะชอบต้นไม้ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็น่าจะมีพันธุ์ สายพันธุ์ไก่ป่าหรือเปล่า เขาก็จะชอบขึ้นนอนบนต้นไม้เขา รอดตายจาก ร้อนจัดๆเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ รอดตายตัวเดียว เป็น ไก่พ่อพันธุ์สีขาว แล้วก็ตกลูกหลังจากรอดตายมาเนี่ย เอ่อประมาณ สามปีเนาะ เขาก็จะมีตัวเมียมาอยู่แล้วก็จะขยายพันธุ์ออกมาน่า หลายรุ่นแล้วนะคะน่าจะประมาณ ตกทอดมาก็น่าจะประมาณ สิบรุ่นหรือเปล่า เขาก็จะออกลูกออกเต้ามาแม่แม่หนึ่งก็ตอนแรกก็เพียงสองพ่อแม่เนาะ หลังจากนั้นก็ตกลูกออกมาคอกแรกก็เจ็ดตัว นู่นเจ็ดตัวอยู่นู่นค่ะ ประมาณอย่างนั้นค่ะ ประมาณแบบนั้นแหละ แต่ว่าเจ็ดตัวแรกนะเขา อันนั้นที่เห็นน่ะ สีดำๆน่ะ น่าจะเป็นคอกที่ ประมาณที่ห้าที่หกแล้วค่ะ รุ่นที่ห้าที่หก อันนั้นก็จากแม่ไก่ตัวเดียวนะคะ ทีนี้ลอง สังเกตนะคะ ตอน ตอนนี้มีแม่ไก่อยู่ ทั้งลูกไก่ก็ประมาณห้าสิบตัว หรืออาจจะมากกว่านั้น ทีนี้ลองประเมินดูนะคะ ในปีนี้เนี่ย ไก่ตัวเมียอย่างที่เห็นเนี่ย แบบนั้นอ่ะห้าสิบตัว สีดำๆอ่ะ ลอง ไป กกไข่แล้ว ได้ลูกใหม่แม่ละสิบตัว คูณห้าสิบเข้าไปสิคะ ภายในปีหน้านี่ ไก่ยั้วเยี้ยเต็มบ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ หาที่ให้อยู่ดีๆไม่ชอบ ไม่ชอบ เอ่อ มันก็ เป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ พอตะวันตกดินเขาก็ บินขึ้นต้นไม้แล้วค่ะ อ้าว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะมีไก่เยอะ อ้าว คอยดูจะมีอีกไหม ก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ มีไหม เออ ตัวนั้น ดูท่าน่าจะกำลังจะปีนขึ้น ดูนะคะ ดูนะจะบินขึ้นหรือเปล่า ต้นไม้เยอะค่ะ เขาเคยอยู่ต้นไหนเขาก็จะอยู่ต้นนั้น รุ่นที่เขาตายไปประมาณสามร้อยตัวน่ะ สามปีที่แล้วที่ร้อนจัดๆน่ะ <coughs> ต้นไม้นี่ดำไปหมดเลยค่ะ ขึ้นไปอยู่ต้นหนึ่งประมาณสามสิบกว่าแม่ ดำไปหมดเลย คือไก่พอเวลาขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไปเกาะกลุ่มกันแตกกระจายกันอยู่ แต่ว่า มันแสงไม่ทะลุมันก็เลยมองขึ้นไปนี่ดำ คุณยายเคยลงคลิปแล้วค่ะ มืดคลึ้มไปหมดเลย เห็นไหมคะ โน่นตัวหนึ่ง แล้วไหนคะ ไปอยู่ไหนกันบ้าง โอ้ โน่นตัวหนึ่ง เห็นไหมคะ นู่น ทำไมเขาชอบต้นไม้จังเลยอ่ะ กุ๊ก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  รถชนก็เยอะค่ะ แล้วก็ออกนอกบ้านไปเพราะว่าหน้าบ้านนี่เป็นถนน บางวันเนี่ยรถชนสองตัวอย่างเงี้ย ถ้ารถชนเนี่ย ตัวใหญ่ๆในตัวหนึ่งบางที สามกิโลนะคะไก่ ถ้าแม่อยู่นี่รถชนแม่ก็จะเอาไปทำ เพราะมันเป็นไก่บ้านแม่ชอบกิน แต่ถ้าเป็นลูกเนี่ย เอาไปฝังหมดเลย เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้เยอะเลยค่ะ เนี่ย โตเร็วมาก ตอนนี้เริ่มจะยั่วเยี้ย ครอบคลุมสถานที่แล้ว ทีนี้ตัวผู้สังเกตเห็นไหมคะ อยู่ในเขตในไอ้ กรงไก่กรงไม้ไผ่นะคะ เขาจะเป็น ไก่สีขาว ทีนี้ตัวผู้ อันนั้นเป็นไก่พันไข่สีขาว อีกตัวหนึ่งก็ขังไว้ อันนี้ อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้สีแดงดำ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเนี่ย เนี่ยเดินมานี่ อันนี้สีขาวนี่แหละแบบนี้แหละทนทานมากเลยค่ะ ไก่สามร้อยตัว ที่รอดชีวิตตัวเดียวก็แบบสีขาวนี่ค่ะ เนี่ยแบบนี้เลย นี่ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นลูกรุ่นน่าจะ รุ่นที่สอง เขาจะเหลือพ่อของเขา เป็น เป็นรุ่นตาของเขาเนาะ แล้วก็ออกมาเป็นเขานั่นแหละ น่าจะเป็นรุ่น ที่สองที่สาม อันนี้ก็ลูกเขานะคะ ที่เป็นตัวผู้ที่ขังอยู่นะ อันนั้นก็คือรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งนี้มีตัวผู้ สองตัวแล้วก็ตัวเมียหก เออไม่ใช่ตัวเมียห้า เพราะว่ารุ่นแรกนี้มีลูกเจ็ดตัว เป็นไก่โจ้นเลยค่ะ ค่อนข้างจะชอบ ต่อยกันนะคะ ตีกันนี่เป็นเลิศเลยค่ะเนี่ย ยายก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไก่เชื้อมีพันธุ์ ที่เขาเอาไปชน เพราะว่าเอามาขังได้สองวันแล้วค่ะ ก็จะตีกัน ที่บ้านเราเรียกว่าชนไก่นะคะ ตีกันเก่งมาก แล้วตัวนั้นน่ะ ตัวสีขาวเนี่ยที่ขังอยู่ไม้ไผ่น่ะ กรงไม้ไผ่ อันนี้ก็ใช่ย่อยเมื่อไหร่อ่ะ ขนาดเป็นไก่พันไข่นะคะ ตัวผู้ เป็นอันธพาลเลยค่ะ ทั้งสองตัวเนี้ย หลายตัวค่ะ แบบเนี้ยเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าเห็นกันไม่ได้ เขาจะตีกัน ก็เลยเริ่มขัง ตัวไหนที่ น่ะน่ะน่ะแบบ อันนี้ แบบนี้ยังไม่ขัง เพราะว่า เพราะว่า พ่อพันธุ์สีขาวนะคะ เพราะว่าเขา เขาไม่มีนิสัยที่จะตีต่อยกันนะคะ แต่ที่ขังแยกกันนี่เนี่ยตีกันดีขนาดเลยค่ะ ไก่ที่บ้านยายเนี่ยเวลาเขาตีกันเนี่ย ตีจนตายคาที่เลยนะคะ ตีถ้าเราไม่แยกเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตีเก่ง ตีเก่ง <coughs> ตีจนหัวร้างข้างแตก ก็มี เด็ก ที่เขาชอบ พนันชนไก่นะคะ เขามาซื้อ บอกว่าคุณครูขอซื้อหน่อย ขอซื้อตัวผู้หน่อย คือเขาเห็นน่ะ มันเยอะ เราก็ไม่กล้าขายเนาะ ถามว่าจะเอาไปทำอะไร จะเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเป็น เอ่อ ที่จริง เอ่อ ไม่รู้จะเรียกไงเนาะ มันจะเป็นแบบ ชนไก่เนี่ยก็จะมี ตัวจริง นะ เขา เอ่อ ตัวจริงก็คือตัวจริงแหละ แล้วเขาก็จะเอา ซื้อไก่เราไปเนี่ย ไปเป็นตัว คู่ซ้อม ให้ตัวที่จะเอาไปแข่งขันเนี่ย ไปชนน่ะ ให้เขาซ้อมกับ ไก่ที่เขามาขอซื้อ เราก็เลยนึกสภาพเลย โอ้โห เป็น เขาเรียกว่าเอาไปซ้อมมือ น่าสงสารเนาะ ยังไงมันก็ชู้เอ่อก็สู้ไก่ชนไม่ได้ ไก่ตีที่ เป็นตัวจริงเนี่ยของเขาโอ้โห อย่าง เอ่อเดือยเขาเรียกเดือยใช่ไหมคะที่อยู่เท้าน่ะยาวๆเดือยแต่ละตัวนี่ยาวมากเลยค่ะยาวเป็นสองนิ้ว แหลมแข็ง เวลาเขาชนเนี่ยเขาจะเอาอันนั้นจิก บางทีตาก็บอด จิกหัวจิก ขนเนี่ยหลุดร่วงน่าสงสารมากเลือดนี่ส้มตัวเลย เขาก็มาขอซื้อแต่ว่าไม่กล้าขายสงสารเนาะ ก็ปล่อยให้เขาตายเองตามธรรมชาติเขา ปล่อยก็ไม่ค่อยได้หรอกปล่อยไปก็จะไป ตีกัน ถึงเวลา อันนี้เพิ่งขังได้สองวันน่ะ เก่งหลายก็เลยขัง สงสัยเขาอยากขึ้นต้นไม้ละ โน่นเห็นไหมคะตัวแม่ดำลูกขาว ก็เป็นลูกของตัวนี้แหละค่ะตัวสีขาวเนี่ย เขาเมียเขาก็เป็นสีขาวยายมีไก่สีขาวอยู่สองตัวตัวผู้ตัวเมีย แล้วเขาก็ออกไข่มา พอออกไข่มา อ่า ตัวนั้นน่ะที่เดินไปด้วยกันอยู่ไกลๆน่ะเขาชอบกกไข่ ก็เลยเอาไข่ของสีขาวไปให้เขากก เขาก็เลยได้ลูกออกมาสีขาว เนี่ยเป็นเป็นไข่ของแม่นี่ค่ะ อีนางไปหาที่นอนได้แล้วไป กินแล้ว ตัวอ้วนมากเลย เห็นสามีไหมนั่นอยู่ในกรงเห็นไหมกรงไม้ไผ่เห็นไหม ฮะยายทำคอกไม้ไผ่ให้อยู่ เนี่ยพอเขาไข่มาเนาะ อ่าตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นสีดำเมื่อกี้เขาก็ มา เอาไข่ของแม่สีขาวเนี่ยไปกกกกฟองเดียวค่ะ แล้วลูกเขาก็ออกมาหนึ่งตัวเขาก็เลี้ยงกัน เห็นเมื่อกี้นี้ผ่านหน้าไปอยู่ มันก็ ยังไงมันก็ต้องเป็นพันธุ์ไข่อยู่ดีเนาะเพราะว่า แม้ว่าแม่นี่จะเป็นพันธุ์สีดำก็ตามแต่ว่า ไข่เนี่ยมันก็เป็นลูกของพันธุ์ไข่อยู่แล้ว มันก็จะได้เป็น ถ้าเป็นตัวเมียก็จะได้เอาไว้ออกไข่อีกหนึ่งตัว ก็ได้กินไข่บ้าง ไข่เล็กๆค่ะ ไข่ไม่โต เพราะว่ามันเป็นไก่เริ่มใหม่นะคะ เวลาจะขึ้นต้นไม้เหรอ ฮะ อยากปีนขึ้นต้นไม้แล้วเหรอ เก่งหลาย ชอบตีกัน ทะเลาะกัน อยู่นี่มีทั้งหมูทั้งหมาพิการ แมวพิการ หมาตาบอด หมาขาหัก เกิดจาก คนเอามาทิ้งเอาไว้ให้เลี้ยง เวลาเกิดอุบัติเหตุเข้าไปเจอเขาก็ บางทีเขาก็ ลากมาวางเอาไว้ ก็อดที่จะช่วยไม่ได้ ไก่นี่เหมือนกัน ก็ไม่อยากเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแล้วบ้านช่องก็สกปรกดูขี้ไก่ค่ะ อ่ะ เขาก็จะขี้ตามพื้น อ่า สะอาดไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันได้มาอยู่ด้วยแล้วมาได้เลี้ยงแล้วก็ คงจะเลี้ยงไปตลอดนั่นแหละ ก็ไม่ขายแล้วก็ไม่ฆ่า แล้วก็ไม่ไม่ทำกิน อะ จะปล่อยได้อยู่เหรอ?